สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรก by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2565 นะคะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนะคะ ตายอีกแล้วนะคะ สูงแรกดาวไม่เข้าเลยนะคะ แต่ว่าในกลุ่มนะคะ เมื่อวานนำเล่นกันทั้งวันนะคะ สนุกเลยนะคะ บอลสกอร์สูงแรกนะคะ เข้าเต็มๆนะคะ ใครอยากกดบอลสดนะ อยากเล่นบอลนะคะ สกอร์สูงแรกในกลุ่มนะคะ ทักทายหาดาวได้เลยนะคะ ในกลุ่มมีทั้งวันแน่นอนนะคะ อ่ะส่วนวันนี้นะคะที่เด็ดที่มาฝากกันค่ะ จะเป็นคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดนะคะ พบกับบาร์เซโลนาค่ะ คู่นี้เตะกันเวลาตี 2:30นะคะ ราคานะคะ สูงแรกวันนี้เปิดมาที่ 1 ลูกนะคะสำหรับคู่นี้ให้กด 1 ลูกได้เลยนะคะ หรือว่าใครรอบอลเตะรอกดบอลสดก็ให้รอราคาครึ่งควบลูกนะคะ วันนี้ดาวมองว่ายังไงคู่นี้1เม็ดมีแน่ๆนะคะ ไปลุ้นเม็ดที่ 2 กันค่ะ อ่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคู่นี้ชอบตามไม่ชอบสวนเหมือนเดิมนะคะบอลลูกกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ส่วนใครสนใจอยากกดบอลสดอย่าลืมค่ะ ทักไลน์หาดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดดาวจะ ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ